อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย อ่าได้ต้มไข่ กับไข่ลูกปนกันพี่น้องต้มไข่เป็ด แล้วมีไข่ลูกแน่ อ่าตำหมักถั่ว คุยกับตำหมักถั่วพี่น้องตำใส่ประกอบใส่หมากอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผักกับผักชีพี่น้อง ได้หมกหนูแน่พี่น้องนี่ หมกหนูก็มี มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องผู้พ่อกับสองบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเส้นเคยพี่น้องก็มาส้มขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา ได้อันตำหมกทั่วพี่น้องเอ้ยรอบเช้า กับบรรยากาศที่หนาวๆจักหน่อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากิน่ข้าวเช้า
ต้มไข ไข่เป็ดกับไข่ลูกปนกันพี่น้อง แล้วหมกหนูแน่ หมกหนูเพิ่นเอามาให้พี่น้อง ผักชีนี่มีตลอดเพราะเพราะว่าปลูกเองพี่น้องผักชี ผักงามๆพี่น้อง ปลูกเอง มีกินตลอดพี่น้องเอ้ยผักอะไร มาเด้อพี่น้องเด้อวัดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่ช่องโตเลย
ในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน ทิพข้าวก็อยู่พี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศลมเย็นๆจักหน่อย
หมกหนู
<coughs> ทางบ้านพี่น้องก็หนาวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เป็นบางหม่องเลยเนาะ บางหม่องก็ร้อนว่ะ ทางต่างประเทศหนาวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย <laughs>
เจ็บไม่ได้ เลยค่ะ มาไม่รอกินข้าว
ซอยน้องไปโรงเรียนน่ะพี่น้อง เออแต่น้ำอ้อย น้ำอ้อยบ่อยาก
ว่าอะไรคนนอนตื่นสวย
ไงง่วงเลยเหรอ
คอยลงนะลูกนะ
ง่วงกับพ่อง่วงโอ้
คอยลงนะลูก
ฮันแน่
พอในที่เลย พอถ่ายอันนี้ พอถ่ายคลิป เยอะ
น้าไก่ทำเห็นมันกระตามเช้านี้ทางไหนบอกแม่นไก่นี่จ้ะ
ครับ
ไก่ผูมันได้เสียงกระตามใส่อุปถึก
หมดแหละ หมดแหละ แม่ไข่ตัวใดมีหนูนะ
เดี๋ยวมาลองคุณครับ
นี่ไข่ตัวนี้ไม่รู้
นี่มีตัวนี้
เดี๋ยวผมพอ
ขึ้นขึ้นขึ้นเทิงเหรอ
มาถ่ายคลิปไม่มาลองเลย สบายดีไหม
สวัสดีปะลุง
ว่าดีดีหนบดีดีแน่
เอาดีว่าดี
เป็นนาสับปะลุงผู้
สวัสดี ปะลุง
อ่า ยังหัวยืงอยู่ฮะก็ตื่นนอน
จะได้ไข่นะ
ได้ตัวขาว
ตัวข้าวนี่ เห็นมีใครในลูกนั้นอะไร
เดี๋ยวตัวขาวนั้น
อืม
อีเมคิตัวฮะไปจ้ะ
น้ำปลา
โอ้ย
เอากินบ่ไข่ขาว
น่า
เนี่ย อืมตัวขาวนั่นแล้ว
เอาบ่ขาว เอาบ่ขาว เอาลงหา
ขออีกที ม่วนมาก ตำใส่หมกมะกอกมันนัว มันใกล้ดิมันเหี่ยว
ไปอยู่แล้วไปครับ
ไปน้องเถอะไปละ ต้องตาสารนุ่งชมไป
สองเหรอ ไก่เฮาบ่ ไก่เฮาบ่เปล่า
นัวคักเลยมะกอก
อืม แซ่บครับ
อืม
โอ้ไก่
ตำบักถั่วกับผักชีนี่ กินจั่งใดก็บ่เบื่อ
เนื้อมาอืม
มันคือเข้ากันดีแท้เนาะ
อืม
น่ะอันนี้ไข่บ่
โอ้ยน้อยมือมันไปล้างไม้ลูกมือฮะ แล้วมันสิจ้าไปล้างมือก่อน
ตั้งไม่ใจ
อืม
ไหน
ลูกก็ได้กิน
ไม่กินเลย
มกหนูลุงข้างบ้านผมแบ่งมาให้
แซ่บบ่
แล้ว
น้ำมันคือผักชีบ่
อืม แล้วกินรสชาติเดียวกันกับข่อยกิน เมื่อเห็นเลยมันว่าข่อยเฮ็ดนะ แซ่บเนาะ <laughs> มากินนัวคือข่อย
เบิ่ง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 
ส่งเสียงน่ารัก
เอาพอว่าเนาะ
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เด็กคนงานแม่
อืมอืมใช่
งาพิมพ์และเสียงาน
อืมเราก็ไหวจ้ะมามาแล้วก็นอน
หัวตื่น อิบอ่อน น้ำมันดูดลงนะ
มันก็สะดวกค่ะ
ดูเนื้อเราจวดจวด
มันได้เหียย่อยมือเลยเด้
เจ้าแม่
มาป่า อ่า อืมไม่พอ อืมสวยด้วย มันเปลือง
อืม ข้าวเถอะ
ว่าแต่เสือเลย
รสดี แม่มันก็มี
เอออย่าใส่ร้ายมันสีเค็ม
นี่ นี่แม่
ใส่น้อยนึง
แสบกระดก
อืมนี่ของกลาง
นี่ No.
ว่าก็บ่ไม่นี่ วน
มันบิ๊กซีเหรองาม
อืม เผ็ด
อืม บิ๊กซีมัน มันจะเห็นหรือเปล่า
พวกเกียว แขนมันหรือเปล่าเนี่ย
สองแค่บวงตักถึงอ่ะ
โอเค
อืม
ลองชิมก่อนมันจะเป็นยังไง หรือว่ามันเหมาะอันนั้น ทำไมใครคิด
ไม่จะเอาย่าง
อ๋อมัน เปลือกเอาออกกันนะ เอาออก
โอ้จวดขนาด อาบแดงนัวๆเนาะ ตำคั่ว ไม่เข้าไปอันนั้นก็จะตำเนาะ
อืม เอ้า เหี่ยหมดจะ
จะหอม
ต้มปลาแดกใส่กะปิ
เดี๋ยว หนูไม่อยากเลยตัวเนี้ยน่ะ
บ่อยากก็บ่กินเนาะ
อย่าต้องคงเนี่ย คือกันนี่
อืมไข่เดียวกันเลย บวงตัก
อืม
ไป
ต้องไปชอบไข่เหลืองนะคะ
เอาว่าเขา ไข่รูมันบ่มีเลยไข่ขาวอ่ะ
ลูกบ่มีไข่ขาวได้มันก็มีลูกมันนี่นะ
ไปแล้วอืมเอาเงินอยู่นี่
ว่าแล้วบ่ต้มใส่เกลือใส่ผงนัวได้น่ะ บ่ต้มซื่อๆ
ลองกินไปดูลองกินดูก็ได้
ลูกก็บ่ได้มีนะลูกมันน้อย
เอว
บ่ได้กินมันจะต้องหรอ
ใช่แจมันเลย
ตำถั่ว
อืม ออกกามน้ำ อยากทำซอยจุ ตำถั่วผักชี
ที่จะดึกดี อย่าดูดี ปากมาใส่เลย เบื่อ
เบ้า
เผ็ดขนาดบ่
อืม อืม
อืม
เนี่ย จะใครนี่บอก
ไข่ลูกไข่อันนั้นซ้ำหน่อยไข่ลูกซ้ำหน่อย
อืม อืม มีพริกไทยนะ
อืมลูกก็ใส่พริกไทย เจ้าเฮ็ดมีแต่ใส่รสดีเด้อ
อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าให้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง